ห้องเสียงไทยกลุ่มเสียงไทยวิเศษวันนี้เราจะมาฝึกอ่านกันค่ะมะม่วงมะม่วงมะม่วงในเสียงไทยหมายถึงผลไม้มะม่วงสุกจะเป็นสีเหลืองรสชาติหวานหอมอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการดีต่อสุขภาพมะม่วงให้วิตามินที่ดียอดเยี่ยมฉันชอบกินมะม่วงมาก และฉันมักจะกินตอนเช้าค่ะรอปีนี้เราจะจะร่วมกันฝึกอ่านอีกครั้งนะคะมะม่วงสุกจะเป็นสีเหลืองรสชาติหวานหอมอร่อยและมีคุณค่าทางพภชนาการดีต่อสุขภาพมะม่วงให้วิตามินที่ดียอดเยี่ยมฉันชอบกินมะม่วงมากและฉันมักจะกินตอนเช้าค่ะ rồi bây giờ các bạn hãy luyện nghe nghe đi nghe lại nhiều lần và sau đó là chúng ta hãy lấy giấy e bút ra để xem thử là mình nghe được bao nhiêu phần trăm đấy lấy giấy e bút ra ghi lại những gì mình nghe được ha cố gắng luyện nghe đi nghe lại nhiều lần để tập kỹ năng nghe của mình ngày càng tốt hơn các bạn nhé rồi ok cảm ơn các bạn đã xem video ngày hôm nay hẹn gặp lại các bạn trong những video tới bye bye